สมสารไม่อยากให้ใครรำคาญไม่อยากจะจนนานนานไม่อยากจะคิดหักหานถ้าใครรำคาญก็เสียใจ ฉันเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเสียใจด้วยช่วยยังไงก็ไม่พ้น ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคนจนรุ่นใหม่ ขอเชิญคนจนรุ่นใหม่มีความสุขนะครับ ฉันเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเสียใจด้วยช่วยยังไงก็ไม่พ้น ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคนจนรุ่นใหม่ เป็นคนจนรุ่นใหม่ตั้งใจคอยใครละตั้งนานมีงานก็ทำงานไม่มีงานก็ตกงานไม่เจตนาสมสารไม่อยากให้ใครรำคาญไม่อยากจะคิดหักหานถ้าใครรำคาญก็เสียใจ ฉันเสียใจด้วยช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเสียใจด้วยช่วยยังไงก็ไม่พ้น ความจนก็คือจน คนจนก็คือคน มันมีเหตุมีผลให้เป็นคนจนรุ่นใหม่ สายตกใจนักร้องใหม่ สงสัยมือกีตาร์ตกใจนักร้องใหม่โซโล่ผิด อ้าว รฟทของเรายังเดินทางไปโคราชเสมอไปเที่ยวโคราชสักวันนะครับโดยรถไฟของเราเองเด้อ โคราชาโคราชาราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชาราชาของโคทั้งปวงไม่ใช่โคนันทวิสารไม่ใช่ละโคมีปัญหาเป็นโคราชเติมสาระ ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาของโคทั้งปวง ฉันนั้นเป็นหลานยาโม ฉันเกิดและฉันโตโคราชเมืองละที่ขาวและสะอาดไอ้โคราชเติมสาระ ฉันเรียกว่าโคราชา ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโค ราชา ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงไม่ใช่โคนันทวิสารไม่ใช่ละโคมีปัญหาเป็นโคราชเติมสาระ ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวง อสตังไม่ต้อง วันหนึ่งมีสาวเมืองกรุงเธอมุ่งมาโคราชผิวเธอขาวอาดราด หน้าของเธอใสกวงเธอให้ฉันพาเราไปเที่ยวแต่ปลาดเปรียวเปรียวยังกับมะม่วงเฮ้ยรอเที่ยวจนตะวันรับรวงเธอนุ่งกระโปรงสั้นสั้นขาเธอขาวแท้ๆ อีแม่เอ้ยเก็บก็ไปฟัน ฝันว่าเธอให้บีบนวดเมื่อไอ้ปวดเดินเที่ยวก็ทั้งบ้านแต่บีบไปแล้วหัวใจมันสั่น เหงื่อแตกอย่างกระเม็ดข้าวโพดเหงื่อมาไหลเข้าตามืดหน้าเหมือนฟ้าละพิโรธปราบแปรบฟ้าแรบเหมือนกรูดฝนฝ่าทำท่าก็จีทุกจีวิ่งหนีเข้าขาก็ไม่ออกเลยนอนตัวสั่นละงานละงก ฝนฟ้าก็ทะลักกะเทตกเลยเปียกเลยปอนทั้งคืนโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงไม่ใช่โคนันทวิสารไม่ใช่ละโคมีปัญหาเป็นโคราชเติมสาระ ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวง ตื่นจากฝันเศร้าซึมฝนยังก็ระรึมแร่แร่ ฉันไม่บวชดอกแม่ ฉันก็ที่เอาแต่เมียก็วาสนามันไม่ถึงสาวกรุงเธอตัวสูงฉันเตี้ยเราก็ไม่ใช่อาเซีย ก็เลยต้องกลับโคราชบ้านเองไปชอบสาวโคกละปะกัก ไปรักกับสาวคุดละปะเข่งถูกตากับอีนางคนเก่งอดใจนะไม่ไหวอยากต้อยเลยปลูกมะนาวหน่วยนุ่งให้กิ่งละมะโนมาหน่อย อีแม่ละมะนาวหน่วยน้อยที่เข้าแทนนงนานวลโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงโคราชาโคราชา ราชาก็โคทั้งปวงไม่ใช่โคนันทวิสารไม่ใช่ละโคมีปัญ หาเป็นโคราชเติมสารา ราชาของโคทั้งปวงโคราชาโคราชา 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 ราชาของโคทั้งปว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 ง
วันนี้เราอยู่ที่งานคอรฟอนะเลี้ยงรุ่นคอรฟอค่ะ รุ่น สี่สิบสอง ค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาถามความคิดเห็นค่ะของ เอ่อคนที่มาร่วมงานกันนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เริ่มเริ่มตอนนี้เริ่มตอนนี้
เราจะมาถามความรู้สึกของ เราจะมาถามความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่ารู้สึกกับงานกับงานคอรฟอครั้งนี้ค่ะ คุณน้ารู้สึกยังไงกับงานคอรฟอครั้งนี้คะ
ดีค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ อาหารอร่อยปะคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศรอบข้าง
โอเคค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
ค่ะเชิญคนต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวฝั่งนี้รู้สึกไงกับงานนี้คะ
ก็บรรยากาศดีมากนะครับ อาหารอร่อย ดนตรีไพเราะ
แล้วแล้วเด็กเสิร์ฟเป็นไงคะ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟบริการดีปะคะ
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟ
ว่าปีที่แล้วไม่น่าเชื่อ
ใช้ได้ครับใช้ได้
เรากำลังบอกลูกหลาน
บริการดี มีวินัย
เด็กอนุบาลให้ปลูกต้นไม้เพื่อให้
ค่ะ
ร่มเย็นสดชื่นป้องกันโลก
หมดแล้วพี่
ทำให้ธรรมชาติกลับ
มาดูความคิดเห็นของคนต่อไปเลยดีกว่านะคะ
โดยไม่ศึกษา
สวัสดีค่ะ หนูจะมา หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานครั้งนี้ค่ะ คุณลุงรู้สึกยังไง
แล้วไม่ไม่
คุณลุงรู้สึกยังไงกับงานครั้งนี้คะ
ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยมีรัฐ
อาหารอร่อยไหมคะ
คนนู้นหัวหน้า เดี๋ยวหัวหน้า
ขออภัย
หัวหน้าคนนู้น
แล้วเพลงพอไหมอะคะ
เอาคนนู้นนู่นหัวหน้า
ไม่ใช่คนที่จะต้องไปด่า
ค่ะ แล้วแล้วเด็กเสิร์ฟอะคะ เด็กเสิร์ฟอะ
ผมอยู่ในป่าเขาคนเดียวผม
เสิร์ฟดีไหมคะ
กินข้าวมื้อไม่กี่บาท
รู้สึกว่า เออก็ดีอะแต่ว่า
อาหารง่ายๆ
ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะ
ย่าง
ต้องเดินให้มากหน่อยเพราะว่า
ไก่บ้านต้มแซ่บพอแล้วง่าย
สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
ก็ความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้อะค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ครับเอ่อในในฐานะที่เป็นวรฟสี่สามนะฮะรุ่นที่จะรับต่อจากรุ่นพี่ของปีนี้นะครับ มีความเอ่อภูมิใจ แล้วรู้สึกว่ารุ่นพี่จัดได้ประทับใจครับ
คอนเสิร์ตเป็นยังไงคะ
ก็ดีครับสนุกรุ่นพี่จัดได้ดีมากครับ
แล้วอาหารนะคะ อาหารอร่อยไหมคะ
อาหารก็อร่อย เอ่อน้องที่สัมภาษณ์ก็น่ารัก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามโต๊ะ วี ไอ พี นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับงานนี้นะคะ
เป็นงานของ
อาหารอร่อยไหมคะ
ทนทรมานกัน
อาหาร
อาหารอร่อยไหมคะ
ธรรมดาเพราะไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่
เพลงเพราะไหมคะ เพลงเพราะไหมคะ
ดูดี ดีครับ แล้วก็คนสัมภาษณ์ใช้ได้
อ๋อค่ะ
เข้าใจมาเจาะมาเจาะนำว่าทั้งอาหารและเสียงเพลง
ค่ะ
ใช้ได้ แต่ก็มันเรามานึกว่าเราอายุเยอะแล้วนะ
อ๋อ แล้วเด็กเด็กเสิร์ฟเป็นไงคะบริการดีปะ
สุดยอดใช้ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะมาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเส้นเลือดฝอยแตกมันยาก
จะมา จะมาถามว่ารู้สึกยังไงกับงานคอรฟอครั้งนี้คะ
ใจร้อนมากไม่ได้โอ้โห
ผมนักเรียนวรพรุ่นสามสอง
เด็กๆรับมาก่อนเร็ว
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวกีตาร์ตก
ที่งานนี้รำลึกถึง
อะไรก็รับพี่
นักเรียนที่ขับรถไฟที่เรียนมา
คุณก็
ด้วยการรถไฟให้การสนับสนุน
แล้วอาหารที่นี่อร่อยไหมคะ
ขึ้นเขาใหญ่ตอนเดือนเมษายนมีนาเมษาขับ
อร่อยมาก ก็คิดว่า
ช่วงนี้ผีเสื้อลง
ทุกอย่างดีหมด
ให้เจ้าสาวเธอเดินทาง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหาเจ้าบ่าวด้วยความรักความงามของธรรมชาติที่อยู่คู่โลกเรือ
ขอโทษขอโทษนะคะ
หลังฟันทานน้อย
ขอสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับงานเนี้ยค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ
อ๋อ อาหารอร่อยไหมคะ
ก็อร่อยดีค่ะ
แล้วคอนเสิร์ตเป็นยังไงคะคอนเสิร์ต
ก็สนุก
อ๋อค่ะ
หนูหนูใช่ค่ะ หนูจะมาสัมภาษณ์ว่าบรรยากาศ
เอาคนที่หล่อที่สุดในตี
อาหารอร่อยไหมคะ
อ๋อใช้ได้ครับ
ค่ะแล้วบรรยากาศรอบๆอะคะ
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปเลย
รุ่นสามแปดรุ่นสามแปด
สวัสดีค่ะ จะมาสัมภาษณ์นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่น้องมาสัมภาษณ์เฮ้ยพี่เต็มที่
อาหารอร่อยไหมคะ
อาหาร อาหารก็โอเค อาหารอร่อยแต่ออกมาไวเกิน
ค่ะแล้วแล้วเพลงเพลงพอไหมคะ
โอ้โคตรชอบ เพลงเพราะมาก
เพราะมาก
น้องชอบไหมน้องทันไหม
อ๋อชอบค่ะ
น้องอาจจะไม่ทันแต่พี่โคตรชอบเลย เพลงเพราะมากน้องอาจจะทันแบบ ทำซีรีส์มาฝากด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดู ความ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นของโต๊ะนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ โต๊ะพี่ตั้มเลยโต๊ะพี่ตั้มโต๊ะพี่ตั้ม โต๊ะพี่ ค่ะรู้สึกยังไงกับงานคะ
ก็สนุกดีครับ เป็นการรวมรุ่นที่สำคัญมากของแบบรถไฟไทยครับผม ของรุ่นเราอยากกว่าผมจะถึงรุ่นผมก็ สิบสาม ปีอ่ะห้าสิบหกครับผม
อ๋อค่ะ แล้วอาหารอร่อยอะ
ก็อาหารอร่อยครับใช้ได้ หาได้ครับผม
แล้วเพลงอะคะเพลงเพลง
เพลงเพราะดีครับผมยันเพื่อนผม
ชอบชอบน้ำหมูครับ นั่นนะ ชอบน้ำหมูครับ
เด็กเด็กเด็กเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะ
ฮะ
เด็กเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเด็กเสิร์ฟ สวยมากครับเด็กเสิร์ฟสวย เอ๊ะ เอ๋ไม่สัมภาษณ์พี่ออมเลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูคนต่อไปกันเลยดีค่ะค่ะ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ค่ะแล้วเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของงานนี้กันต่อเลยนะคะ เลยค่ะอ๋อขอสัมภาษณ์เลยค่ะ คือรู้สึกไงกับงานนี้คะ
ดีครับ
ดีเหรอคะ
สนุกครับ
คอนเสิร์ตเหรอคะเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกครับ
ค่ะแล้วแล้วอาหารล่ะคะถูกปากอร่อยไหมคะ
ไม่ค่อยได้กินครับ
เด็กเด็กเสิร์ฟเด็กเด็กเสิร์ฟเป็นไงคะบริการดีไหมคะ
ดีครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเราไป สอบถามต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาสัมภาษณ์ค่ะว่างานครั้งนี้อะคุณรู้สึกเป็นยังไงกับ
ดีมากเลยครับ
นะคะ
ได้รับความประทับใจเต็มที่ครับ
คอนเสิร์ตสนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
แล้วอาหารล่ะคะ อาหารอร่อยปะคะ
ฮะ
อาหารอร่อยไหมคะ
อาหารอร่อยครับผม
แล้วก็สุขาล่ะคะแบบ เออเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ย สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกไหม
ค่ะบอกเลย ค่ะเดี๋ยวไปถามคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ